นี่กลมสวยมาก ลูกที่ห้า ฟักทองสังขยาก็ได้เลยนะคะ อันนี้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นุชจะพามา เอาหญ้าออกนะคะ ว่าจะเห็นฟักทองหรือเปล่า เจอแล้วหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้นะคะ มีหญ้านะคะเราต้องถอนออกก่อน หญ้าเราก็ถอนออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามานับ ฟักทองกันนะคะ ที่เห็นนะคะ อันนี้แถวนี้นะ นี่หนึ่งลูกนี้หนึ่งลูกนี้ แล้วก็สองลูกนี้ สองลูกนี้แล้วนะคะ
อันนี้สาม ลูกที่สามลูกที่สี่ โอ้อันนี้สวยมากเลยนะคะ ลูกที่ห้าอันนี้กลมสวยมาก ลูกที่ห้า ที่หกอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เจ็ดสีเขียวตรงนี้นะคะ ที่เจ็ด นี่สีเขียวนะคะ ที่แปดอยู่ริมรั้วทางนี้นะคะ ที่แปดอยู่ริมรั้วตรงนี้อยู่ตรงรั้วเลยที่แปด อันนี้เก้านะคะ เก้าตัวนี้ อันนี้ลูกเล็กๆนะคะ10 11 10 11เนาะลูกเล็กๆ11แล้วก็12 3นะคะ13เข้าไปนี่อีก เข้าไปนี่เจอไหม13แล้วก็14ตัวนี้ค่ะเขียวๆอันนี้14 14ลูกเล็กๆอันนี้เท่า ทำฟักทองสังขยาก็ได้เลยนะคะอันนี้นะ14อันนี้2เห็น2นะคะ15 16 17ตัวนี้17ตัวนี้นะคะ17แล้วก็มาดูมาดูมาดู เนี่ยลูกที่18อยู่นี่18อาจจะซ่อนอยู่ตามต้นข้าวโพดนะคะ19นี่ลูกเล็กๆนะคะลูกเล็กๆจะติดหรือเปล่าไม่รู้19เล็กๆน้อยๆนี่นะ แล้วก็อันไปทางโน้นก็20
20ลูก ที่นับได้20ลูกแม่นุชเอาไปกินแล้ว3นะคะเป็น23ลูกเนาะ ปีนี้ได้23ลูกคาดว่านะคะ แปลงนี้ผสมปลูกผสมกับถั่วเหมือนกันนะคะแต่ถั่วเราเก็บไปแล้วนะคะเก็บไปมั่งแล้วแล้วก็ยังเหลืออยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็กร่อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะต้นถั่วบางอันก็เขียวบางอันนี่ก็เป็นฝักแก่แล้ว อันนี้ทำพันธุ์ได้แล้วแล้วบางอันก็เขียว ก็เลยยังไม่ได้ถอนทิ้งมาหมดเลยนะคะ แถวนู้นก็ยังสีเขียวอยู่เลยนะคะ พอต้นถั่วนี้เราก็เอาตัดคลุมดินเลยนะคะ เอาทำปุ๋ยหมักที่นี่เลยนะคะ ทำเป็นปุ๋ยหมัก เป็นพืชบำรุงดินเลย ส่วนต้นหญ้าที่ถอนออกแม่นุชก็จะไม่ทิ้ง ก็จะเอามาเป็นปุ๋ยพืชสดคลุมดินเลยนะคะ ใครที่มีพื้นที่เล็กๆหลังบ้านก็ลองมาทำปลูกผักสวนครัวผสมผสาน ปลูกแบบปลอดสารเคมี ถ้าชอบก็ลองทำดูนะคะ เราก็จะได้ผักปลอดสารไว้รับประทานแล้วก็ช่วยลดรายจ่ายในครอบครัวด้วยนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ